สุกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะมีหมายเลข 2 ธนัชชาผลจันทร์นะคะ
หมายเลข 2 ธนัชชาพลจันทร์ หมายเลข3 สุจิตราโรจน์เงิน
หมายเลข 3 สุจิตรารอดเงินค่ะ หมายเลข 4 พิมดาโต๊ะพ่อค่ะหมายเลข
หมายเลข 4พิมดาโตพ่อ
5 ชนการชิมทะเลค่ะหมายเลข
หมายเลข 5 ชนการสิงห์ทะเล
8 แสงเดือนสาเทพและหมายเลข 10 ณัฐนันท์ผลจันทร์ค่ะ
หมายเลข 8แสงเดือนสาเทพ หมายเลข 10ณัฐนันท์ผลจันทร์ ผู้เล่นตัวรับอิสระสมหญิงถาวร ผู้ฝึกสอนสุเทพทองศรี
อิสระหมายเลข 1 สมหญิงถาวรค่ะ และผู้ฝึกสอนจ่าสิบเอกสุเทพทองศรีค่ะ หนึ่งเท่ากันค่ะ มาตรงกลางกาตินันโอเหนียวค่ะ สกุลา ตีสวนขึ้น เซฟไม่ได้นะคะบดินทร์เดชาโค้งหลังตรงหยอดค่ะ มาที่สวนกุหลาบได้สวนคืนอีกทีเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะหมายเลข 4 พิมมาดานะคะ เห็นมาตั้งแต่วิทยุการบินค่ะพิมมาดาโตพ่อ กตินันซัดมาลูกนี้ยังเหนียวค่ะสวนกุหลาบ โยนแก้ไขไปก่อนค่ะ กตินันมาอีกทีติดบล็อก ยังเดาว่าทางกับบดินทร์เดชา ทัศนวรรณเคาะคืน เอาค่ะสวนกุหลาบตั้งมาแล้ว แต่แก้ไขก่อน มาอีกทีโค้งหลังผลักมาโอ้ตรงนั้นมีที่ว่างพอดีค่ะ 7-11โอ้ไหวเข้าเท่าไหร่ค่ะ ขึ้นซัดมา ฝั่งนี้สวนได้สวยเหมือนกัน เสิร์ฟของพิมดานะคะ โอ้ยโอ้ยเป็นเอสนี่ค่ะบอลไปสกิดแถบบน ไปปล่อยแล้วกลายเป็นเซิร์ฟเอสโอ้โห ยังพอดึงได้ค่ะคราวนี้ ทัศนวรรณหาช่องตีโอ้ฝั่งนี้ก็เหนียวค่ะ สวนคืนฉลับบล็อกลงไปอีก มาเรื่อยๆนะคะ โอ้คราวนี้เป็นพิมมาดาไล่มาเป็น8-9ค่ะ เก็บไปได้นะคะคราวนี้ อ๋อเกี่ยวไม่อยู่ค่ะ ทัศนวรรณบอลมันเข้ามาหาพอดีค่ะ โอ้ย้อนกลับมา เหวี่ยงข้ามไปก่อนค่ะ บดินทร์ว่ายังไงบดินทร์มาให้การจีนันก็ไม่ถนัดโอ้เอาค่ะสวนกุหลาบได้สวนสิคะตีลูกนี้เรียบร้อยเลยค่ะ โอ้กำลังใจมากองเชียร์เฮเลยค่ะ กันทีนั้นเล่นไทยยากอีกแล้ว ได้สวนค่ะพิมมาดาโอ้เอาค่ะสวนกุหลาบ ตีแล้วแซงเลยค่ะตอนนี้19-18เบรกก่อนแล้วครับบดินทร์เดชา โอ้เหมือนใจมาค่ะ ตีลูกนี้อ้าวยังเอาคืนได้ค่ะ ตีของพิมมาดา เอาค่ะเริ่มเกมค่ะได้เสิร์ฟของบดินทร์เดชา ตีมาเก็บได้ค่ะ สวนคือลูกนี้ติดบล็อกออกข้างสวนกุหลาบได้แต้มแรกก่อนโดยพิมมาดานะคะ บาวันนี้โอ้ลงค่ะ ตวัดกลับมาคิดว่าจะออกไปปล่อยแต่กลายว่าบอลมันลงนะคะ รองทันค่ะ สวนคืนมายังเหนียวนะคะ ตีแก้ข้ามไปก่อน ได้สวนแล้วค่ะ3 เมตร อัดมาหนักๆยังรองได้โค้งหลัง ตีสวนคืนเรียบร้อยค่ะ